สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปรีวิว Felet TJ 1000 Power ก็เป็นตัวที่ต่อจาก Control คลิปที่แล้ว ซึ่งไม้มันก็ไม่ได้มี character อะไรที่แตกต่างกันมากในเรื่องของสเปค แล้วก็เทคโนโลยีเนาะแล้วก็ Performance ด้วย เพราะงั้นเนี่ยเราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลย ตัวสเปคเนาะวัสดุก็เหมือนเดิมเลยเป็นนาโนคาร์บอน Technology แล้วก็บวกนาโนทรายอันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะหมายถึงว่าใช้สัดส่วนของนาโนคาร์บอนที่มากกว่าตัวอื่นเพราะมันก็แสดงลักษณะของมันออกมาได้อย่างชัดเจนเนาะว่ามันจะเป็นไม้ที่ค่อนข้างมีความหนาแน่นค่อนข้างน้อยมีน้ำหนักเบาออกกลวงๆหน่อยส่วนตัวคาร์บอนที่เป็นตัวหลักเนี่ยน่าจะเป็น 30T นะถ้าดูจากการตีแล้วก็การงออะไรอย่างเงี้ยต่อมาก็เป็นก้านเนาะก้านก็เป็น 7.0 ธรรมดาแล้วก็ความแข็งเนี่ยประมาณ medium กึ่ง stiff ก็ตามนี้นะสเปคก็เห็นด้วยตามนี้นะครับสำหรับก้านนะเป็น medium กึ่ง stiff เลยเวลาตีเนี่ยจะออกแข็งๆหน่อยแต่ไม่แข็งมากนะครับยังอยู่ใน medium อยู่นะความเห็นส่วนตัวผมนะแล้วก็น้ำหนักมี 4U ก็ balance อยู่ที่ 300ถึง305 ก็ตามนี้เหมือนกันนะครับ balance จะประมาณนี้เนาะแต่มันไม่ได้หนักมากโดยรวมน้ำหนักโดยรวมไม่ได้หนักมากแต่ตอนตีเนี่ยอาจจะมีทิ้งหัวหน่อยๆตาไก่ก็ 76 รูเหมือนเดิม grip ก็เป็น G1 หรือเท่ากับ G6 ขึ้น เอ็นได้สูงสุด 35 ปอนด์เหมือนเดิมก็จากสเปคก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็ตรงสเปคเลยนะมันก็จะเป็นตัวที่อัปเกรดในเรื่องของความแข็งของก้านแล้วก็ balance ของหัวเป็นหลักจากตัว TJ Power Control คือในซีรีส์ TJ 1000เนี่ยมันจะไม่ได้มี character อะไรต่างกันชัดเจนอย่างตัว TJ Power ที่ไม้ control มันก็ไม่ได้ลดแค่ balance อะไรเงี้ยมันออกลักษณะ control ชัดเจนแต่ตัวอันเนี้ยมันเหมือนแบบบวกลบ balance ซะเป็นส่วนใหญ่จะมี character ที่แบบไม่ได้เด่นๆ character เล็กๆอย่างเงี้ยที่แตกต่างกันบ้างต่อมาก็เป็นเทคโนโลยีกันเลยเนาะ ในส่วนของเทคโนโลยีนะครับก็ไม่มีอะไรมากหลักๆก็เป็น Slingshot T-Joint เหมือนเดิมนะครับที่ช่วยเพิ่มความคงตัวของหน้าไม้แล้วก็เอ็นในชุดแนวตั้ง แล้วก็ช่วยในเรื่องของการส่งแรงแล้วก็การ control ต่อมาก็เป็น Low Aerodynamic Frame นะครับก็เป็นเฟรม aero ปกติทั่วไปนะยกเว้นตรงที่ข้างๆที่เราเห็นเป็นคลื่นๆเนี่ยอันนี้เขาก็เรียกว่า Wave Transmission เทคโนโลยีเนี้ยหลักๆจะช่วยในเรื่องของการกระจายแรงสั่นแล้วก็ความนิ่งของหน้าไม้เป็นหลักการคืนตัวได้ไวการตีช็อตต่อช็อตได้ดี แล้วก็การคืนตัวไวของมันเนี่ยอาจจะหมายถึงว่ามันอาจจะงอในจังหวะได้ไวแบบไปข้างหลังแล้วก็กลับมาข้างหน้าเนี่ยได้ไว มันก็เลยทำให้ไม้เนี่ยแสดงคุณสมบัติที่เป็นกึ่งคล้ายๆ frame flex นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้งอกดขนาดนั้นนะ มันก็เลยทำให้ลูกที่เป็น speed ต้น หรือว่าวิถีของลูกการกดลงของวิถีของลูกเนี่ยมันดีขึ้นจากตัว TJ Power นะ สิ่งที่หายไปจาก TJ Power ก็คือตรงเฟรมด้านข้าง เฟรมด้านข้างตรงที่เป็น TJ Power เนี่ยจะเป็นเหมือน Muscle Power Frame แล้วก็จะช่วยในเรื่องของความตึงเอ็นแล้วก็ตาไก่ คือ 2 อันเนี้ยมันจะหลักการคล้ายๆกันนะ อันหนึ่งอาจจะช่วยในเรื่องของความคงตัวของหน้าไม้ด้วยเรื่องเอ็น ส่วนอีกอันหนึงเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความคงตัวของหน้าไม้เหมือนกัน ใช้ตำแหน่งเดียวกันเลย แต่ใช้เป็นในเรื่องของโครงสร้างของไม้ ถ้าถามความเห็นผมว่าในการตีส่วนไหนที่มันเห็นผลได้ชัดกว่า ผมว่าส่วนที่เป็นเอ็นนะจะเห็นผลได้ชัดกว่านะ เพราะว่าถ้าเทียบกันแค่ 2 รุ่นนี้นะ แต่ถ้าเป็นไม้เนี่ยผมว่าบางทีเทคโนโลยีเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เห็นผลชัดมากเท่าไหร่ แต่ที่ไม้มันต่างกันมากเนี่ยเพราะว่าหลักๆวัสดุที่เป็นตัวหลักของไม้เนี่ยที่ใช้ทำไม้เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ มันเปลี่ยนไปเยอะนะ มันเป็นแบบแทบจะคนละ character เลย เหมือนที่ผมพูดให้ฟังในคลิปที่แล้วเนาะ ก็เหมือนคล้ายๆกับ Li-Ning แล้วก็ Yonex มันเลยเห็นความต่างของไม้กันชัดเจน เนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นหลายๆไม้นะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใหญ่หรือแบรนด์เล็ก เวลาเขาจะ adjust หรือว่าทำไม้ control ให้มันดีๆเนี่ยเขาจะส่วนใหญ่จะปรับในช่วงชุดเอ็นแนวตั้งและก็แนวนอนที่เป็น sweet spot ส่วนไอ้ตรงที่เหลือที่เขาไม่ได้ปรับเนี่ยคือมันแทบไม่มีผลอะไรมากเลย ก็ดูตัวอย่างถ้าเห็นได้ชัดนะ การปรับในส่วนเนี้ยการปรับในส่วนเดียวกันกับตัว TJ 1000 Power เนี่ยก็เป็น Arc 11 Pro พวก Arc Saber Pro อะไรเงี้ยที่เป็น Arc Saber Enhanced Frame ที่จะปรับทั้งด้านบนด้านล่างแล้วก็ตรงกลางอย่างเงี้ยเป็นรูปแบบที่แตกต่างกันเพื่อการ control ที่ดีขึ้น แต่ไม้ control หลักๆเนี่ยจะปรับด้านข้างซะเป็นส่วนใหญ่นะ ถ้าไม่ปรับด้านบนด้านล่างเลยส่วนใหญ่ก็จะปรับด้านข้างนะครับ หรือไม่ก็วาง balance ของไม้อะไรเงี้ยไว้ด้านข้างเนาะ มันเลยออกเป็นไม้แบบทรง balance ซะส่วนใหญ่นะ ที่เป็นไม้ control แต่ต่อไปเราก็ไปฟัง performance กันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับไม้นี้นะ สำหรับ performance ไม้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนะครับ มันก็จะโดดเป็นตัว power นั่นแหละที่โดด up มาจากตัว control เฉยๆ ในส่วนของลูกเสิร์ฟหรือว่าอะไรเงี้ยไม่มีปัญหา การ handling มันก็จะมีน้ำหนักขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะรู้สึกว่ามันจะแข็งขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็มีหัวมีน้ำหนักอยู่นะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นนาโนคาร์บอนอ่ะ มันจะไม่รู้สึกว่าแข็งมาก น้ำหนักโดยรวมเนี่ยผมว่าจับแล้วรู้สึกว่ามันคล่องตัวแล้วก็เบากว่าตัว TJ Power มันจะเลยตัว TJ Power Control ไปหน่อยนึงอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้แข็งมากขนาดนั้น ตอนตีจะรู้สึกว่ามันแบบเบาๆมากกว่าเนาะ เหมือนที่ผมบอกก้านมันเป็นอยู่ใน ช่วง medium อยู่นะครับแค่ค่อนไปทาง stiff หน่อยแค่นั้นเองไม่ใช่ medium ไปปลายเลยนะ medium กลางๆแล้วก็น้ำหนักหัวก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับทำให้ตอน handling อะไรเงี้ยค่อนข้างมีน้ำหนักนะแต่ไม่หน่วงหัวนะตอน handling นะแต่ส่วนตอนตีเนี่ยมันจะมีการกดน้ำหนักที่หน้าไม้หน่อยก็ใช้ได้นะถือว่าเป็นไม้ power ที่เป็น power อะ <laughs> power ที่เป็น power ช่วยในเรื่องของ power ขึ้นมาต่อมาในเรื่องของลูกดาดลูกดาดมันทำได้สบายๆอยู่แล้วนะครับไม้เนี่ยมันตีก็โอเคนะเพราะว่ามัน handling ได้ง่ายมันไม่ใช่เป็นไม้ที่มีน้ำหนักไม่ได้หนักมากไม่ได้รู้สึกแน่นไม่ได้อะไรอย่างนี้มากมันเป็นไม้กลางๆที่ตีได้ง่ายลูกดาดโอเคนะมีพลังนะครับลูกดาดไป direction ดีอันเนี้ยมันก็พอโอเคในเรื่องที่มันดัดต่อเนื่องขึ้นมาได้ดีหน่อยจากตัว control เพราะว่าตัวก้านไม้อะไรเงี้ยมันยังช่วยอยู่บ้างแต่ก็ยังมีจังหวะที่หัวมันดึงไปอยู่บ้างนิดหน่อยเนาะแต่โดยรวมก็ถือว่าทำได้ง่ายนะครับทำได้โอเคเกมรับก็ทำได้โอเคเลยไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นทำได้ง่ายๆเนาะสบายๆส่วนในเรื่องของการ control เนี่ยการ control ผมว่าไม้นี้พอได้นะไม้นี้ใช้เป็นไม้ control ได้ประมาณหนึ่ง control แบบกลางๆที่ค่อนหน่อยเนาะประมาณ arc 11 แต่ drop จาก arc 11 มาสักหน่อยหนึ่งสมมติว่า arc 11 เนี่ยเต็ม 10 อันนี้ก็ประมาณ 8 เป็นไม้ที่พอ control ได้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะหลังจากที่ตัว control ที่ผมเพิ่งบ่นไปว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นไม้ control มากขนาดนั้นอันนี้ก็ control dynamic ของลูกได้ดีขึ้นลูกหยอดลูกอะไรเงี้ยก็โอเคขึ้นต่อมาก็เป็นลูก save นะครับลูก save สบายเนาะไม้เนี้ยสบายมากเลยมีทั้งน้ำหนักหัวแล้วก็ก้านที่เป็นค่อน stiff นะครับที่เป็น medium มันก็ทำให้ตีไปได้ไม่ยากตีได้ไม่ยาก handling ไม่ยากถ้าเทียบกับตัว TJ Power Power เนี่ยตัวนี้ตีง่ายกว่าในระดับหนึ่งเลยต่อมาก็เป็นลูกตบนะครับน่าจะเป็นลูกหลักของมันนะลูกตบของไม้เนี่ยผมว่าทำได้โอเคนะมันมีคืออันดับแรกเนี่ยเวลาตบหรือว่ามือธรรมดาตีอะไรเงี้ยไม่ได้พึ่งเทคนิคหรือทักษะอะไรมากนะมันก็ตบลูกได้มีน้ำหนักโอเคนะครับก็โอเคเลยตีสบายด้วยเนาะแต่ถ้าเราตีแบบตบเต็มๆอย่างเงี้ยใช้ข้อมือหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่ามันมีหลายส่วนที่น่าสนใจนะอย่างเช่นอันดับแรกเนี่ย speed ต้นมันมีนะครับโดยรูปแบบไม้แบบนี้นะ speed ปลายมันเนี่ยก็โอเคนะเพราะว่าตัวก้านมันเนี่ยมันไม่ได้ออกแข็งมากนะแล้วก็มันยอมงอแล้วก็มันทิ้งน้ำหนักหัวนิดหน่อยด้วยแต่ตัวหน้าไม้ของมันเนี่ยมันมีความสู้มืออยู่เนาะมีความนิ่งอยู่มันเลยทำให้ลูกเนี่ยชาร์จพลังออกไปได้เยอะแล้วก็ต่อมาเนี่ยด้วยไม้ที่ว่ามันเป็นนาโนคาร์บอนนะครับมันเลยทำให้ swing speed ได้ไวเนาะเล่นพวกการเหวี่ยงไวๆอะไรเงี้ยได้สบายมันก็เลยทำให้ไม้เนี่ยส่งพลังขึ้นไปได้เยอะอีกอันดับต่อมาเนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยคือมันออกการกดหน้าไม้เนี่ยค่อนข้างง่ายมันมีความจิกของลูกเนี่ยดีกว่าตัว TJ Power Power นะผมว่านะในเรื่องการบุกมันออกเป็นไม้แบบตี feel ไม่ได้แน่นมากนะเบาๆกว่าแต่ผมว่าในเรื่องของ direction ลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ speed ลูกอะผมคิดว่ามันทำได้ค่อนข้างโอเคกว่าตัว TJ Power Power ก็อย่างที่ผมบอกเนาะมันก็จะมี 3 อย่างหลักๆก็ speed ต้นก็มี speed ปลายก็มีแล้วก็ swing speed ก็มีแล้วก็อย่างสุดท้ายก็เป็นในเรื่องของ direction ลูกนะครับก็คือมันสามารถกดลูกได้ค่อนข้างโอเคกว่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ performance ของ Felet TJ 1000 Power สรุปก็ตัวนี้เป็นไม้ที่ออกตีง่ายนะ ผมว่าตีง่าย เป็นไม้ตีสบายๆ ไม้กลางๆ ที่มีความแข็งมีอะไรเงี้ยขึ้นมาหน่อย ใครที่เป็นมือแบบกลางๆ ไม่ได้แข็งแรงมาก และอยากจะลองเล่นไม้บุกที่มันตีสบายตีง่ายดูเนี่ย ก็ไม้นี้ก็โอเคนะครับ ผมว่าตีได้สบายกว่าตัวที่เป็น TJ Power Power นะ ถ้าเน้นความสบายนะ แต่ถ้าใครอยากได้ไม้ที่แบบมันแข็งขึ้นมาหน่อย หรือว่ามันรู้สึกว่ามันตึงๆขึ้นมาเนี่ย มันสู้มือหน่อยเนี่ย ผมว่า TJ Power Power ยังมีความสู้มือกว่า อันนี้มันออกเบาๆซะมากกว่าเนาะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการสวิงการ performance อะไรเงี้ย แล้วก็การ control เป็นหลัก ข้อเด่นของมันก็คือลูกตบเนาะสำหรับไม้นี้ความตีง่ายแล้วก็ลูกตบนะครับ จุดเด่นสุดของมันเลยเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องในการเอาลูกลงนะ มันมีการจิกมีอะไรเงี้ย ตอนตีลูกลงค่อนข้างชัดเจนนะครับ ใน direction ลูกอะไรเงี้ยมันเอาลูกลงได้ดีนะผมว่านะ แต่มันก็ยังขาดความแข็งอะไรอย่างนี้หน่อยไง มันเลยทำให้การคืนตัวที่ตรงด้านข้างที่มันทำมาเนี่ยมันยังไม่ค่อยได้ดีมาก แต่มันก็เป็นไม้กลางๆอะเนาะ มันไม่ได้แบบว่าไม้กลางๆต้องดีมากอะไรขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าทำได้โอเคนะ มันเหมือนมี character นะครับ แต่ว่า character เนี่ยพลังของ character นั้นอย่างเช่นการจิกลูกการกดลูกเนี่ยมันเต็ม 10 อะไรเงี้ย ไม้นี้ก็อาจจะมีประมาณ 5 ประมาณ 6 อะไรเงี้ยนะครับ ก็ตามราคาเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ผมว่ามันก็ดีนะ มันก็ทำให้แตกต่างจากไม้รุ่น top แล้วก็ไม้รุ่นที่แบบกลางๆชัดเจนนะครับ ก็คือให้ character มาเนาะ แต่ไม่ได้ให้พลังมาเยอะ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่ ใครที่อยากได้ไม้ตีสนุกๆ แล้วก็มี character พอตีได้เงี้ยก็โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัว TJ 1000 Power นะ ผมว่ามันก็เด่นในเรื่อง power ขึ้นมาแหละ ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากตัวที่เป็น control มาก ก็น่าจะออกมาขายเร็วๆนี้นะ ที่เห็นจากในเพจ Felet Thailand นะครับ ก็ใครสนใจก็กดติดตามไปเนาะเพจ Felet Thailand หรือว่า MM Badminton นะครับ ก็น่าจะเร็วๆนี้นะครับ ราคาน่าจะประมาณ 2 กลางๆมั้งน่าจะคล้ายตัว TJ Power Power นะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ผมก็จำราคาไม่ได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าคล้ายๆเขาเคยบอกราคาผมมาแล้ว แต่ผมจำไม่ได้นะครับ ก็ในระดับ 2 กลางผมว่าก็โอเคนะ 2 ต้น 2 กลาง เป็นไม้ที่โอเคนะครับ ตีใช้ได้เนาะ ก็วันนี้ก็เท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ